สวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ นี่ก็อ้าวปลาศูนย์ แหม่สโลปสุดจัดเหมือนกันนะครับ ล้วงแล้วครับงานนี้ ต้องเอาดินให้ได้เยอะที่สุดครับ เสียงแอดแอดตรงไหนเนาะบัดนี้ จระบีก็อัดแล้วนะแต่มันแอดแอดอะ เนี่ย คลานโชว์อีก ทักษะ หน้าฝนครับใส่เยอะไม่ได้ ไม่ป่าไม่ล้วงมาจากทางนู้นหรอบัดนี้ เจาะหลุมดักน้ำก่อนครับ เผื่อฝนตก เดี๋ยวต้องไปอัดจระบีให้ป่าก่อนครับ เดี๋ยวรอรถไปก่อน วิ่งกันอยู่สามคันครับปากบ่อ นี่ก็บ่ายสอง กว่าประมาณร้อยเที่ยวแล้วครับ มาสายครับเมื่อเช้า เมื่อเช้ามาตอน สองโมงกว่า ทำทางทำอะไรไป ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตรงไหนดังเนาะ น่าจะ โคนบูมนะพี่น้องนะ ดูทรงแล้วโคนบูมครับเดี๋ยวโคนบูมนี่ต้องรออัดตอนเย็นนะครับเพราะว่า ต้องใช้สายอ่อนของหกล้ออัดถ้า ถ้าไม่เอาสายอ่อนอัดนี่มันเข้าไม่ได้ เราจะวิ่งเข้าประโคนชัยรถอยู่ที่ประมาณสิบคันนะครับ โอ้โหสุดจัด โอ้ยมันคือแงนงอดแงนงอดเถอะ ไม่ยวดวันนี้มาเป็นมือปืนหนึ่งวันครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ทีมงานรถดำมาจากนางรองครับผม ต่อมาใหม่ๆเลยยังไม่ได้ป้ายเลยครับคันนี้ ขับนิ่มแท้วันนี้ ยังเฉมครับผม ผมจะสั่งเอ่อฟันร้อยสี่มาใส่ครับคันนี้ ใส่เหงือกใส่ฟันร้อยสี่สิบเลยครับ การตักดินป่านี่สุดจัดเลย ไปเนิบๆเรื่อยๆของแกนะครับแต่นี่หน้างานนี่ออกมานี่ถือว่า สุดจัดหน้างานออกมาก็คือว่าทำหน้าฝนได้นะครับ อ่านเกมขาดครับผม ถ้าอ่านเกมไม่ขาดนี่วิ่งไม่ได้นะพี่น้องนะ อ่ะเต็มครับผม เดี๋ยวมาดูความแรงของฟูโซ่ครับ ขึ้นแบบเนิบๆเลยพี่น้อง เนี่ยหอนนิดๆ สามคันวนกันพอดีครับ พรุ่งนี้เรามีสิบคันแน่นอนนะผมว่าเราวิ่งไกล ขาละประมาณนี่แกขับรถแกสับล่องได้ดีมากครับ ต้องแบบนี้นะพี่น้องนะ ไม่ใช่วิ่งแต่เดิมๆนะ เอาอีหยังเตือนอีกแล้วบัดนี้ อ่ะวิทย์ชิวๆ ไอ้นาย ตรงเนี้ยสับล่องหน่อยนะเนี่ยตรงเนี้ยมันสับได้อยู่รถหนักอะ แต่ข้างบนนั้นห้ามสับ ข้างบนคอยสับรถเบา ไปเอาหลังเต่าใครมาใส่
ได้มาจากไอ้ฝากระจกบนฝนพุ่งเลย
ดอกเจงดอกโจลหน่วย
ก็รอแต่กระจก
อ่ะ ทำกันไปครับผมเดี๋ยวเรา ไล่ปัดทางให้ไว้ให้ครับ สบายครับวันนี้ร้อยกว่าเที่ยว ธุรกิจครอบครัวนะพี่น้องนะ ขับเองเป็นมันก็ดีไปอย่างครับ เราทำเองได้ครับผมเขามา เขามาก็มาเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรครับผม เรา พร้อมจะสำรองตลอดฮะ งานก็จะไม่ขัดข้องครับ แต่สมมติถ้าเราขับเองไม่เป็นเนี่ยยากครับ ตอนผมเล่น ตอนพ่อออกให้ปีแรกนี่ แทบจะอยาก อยากหยุดกิจการนี้เลยนะครับ ตอนนั้นเรายังขับไม่เป็นนี่คนขับนี่ โอ้โหเล่นตัวใส่เรามากเลย เรายังขึ้นเทรลเลอร์ทำงานไม่เป็นครับ แต่ทุกวันนี้ก็พอได้ครับผม ไม่ยากนะไม่ยากถ้าเราที่จะสนใจที่จะทำครับ แต่ก่อนนี่บอกพ่อว่าจะขายรถนะครับ ช่วงออกมาปีแรกผม เหนื่อยครับ คนขับไมคโครแล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับ แต่ทุกวันนี้ก็ ลงแล้วครับใครจะมาก็มาครับผม ได้ซีเรียสอะไรใครจะไปก็ไป ที่ไหนดีกว่าเราก็ไม่ได้ห้ามกันนะครับผม เนี่ย สับล่องได้ครับผมสบาย ทางเริ่มอยู่ตัวแล้วครับเดี๋ยวตอนเย็นเราก็ใส่ดินไว้ คนละเที่ยวก็โอเค อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ